สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูวิธีการแยกหน่อเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ ผมว่า แยกยังไงให้ต้นไม้ของเรารอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สำหรับต้นไม้ต้นนี้นะครับผม อายุของหน่อลูกอยู่ที่ประมาณสี่เดือนนะครับผมก็ถือว่าโตพอสมควรเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือหน่อลูกของต้นไม้ที่อายุสี่เดือนนะครับผมผมคิดว่า น่าจะใหญ่พอสมควรอยู่นะครับผมที่จะแยกเพราะว่า ถ้าไม่แยก เห็นไหมครับผมถ้าไม่แยกมันจะเกิดอาการแน่นเกินไปนะครับเพราะว่า ลูกของเขาต้นนี้น่าจะมีลูกอยู่ประมาณ หกเจ็ด หน่อนะครับผม ถ้าไม่แยกมันจะเกิดการโตช้านะครับผมเมื่อเทียบกับ อ่ามาดูนะครับผม อ่า อันนี้ก็ลูกเสน่ห์จันทร์ประกายดาวอายุสี่เดือนเท่ากันนะครับผมอ่าผมบอกว่า ตัวเนี้ยสี่เดือนจริงๆนะครับผมเพราะว่า อันนี้มีลูกแค่ต้นเดียวนะครับผมแต่เห็นไหมครับลูกเกือบเท่าแม่เลย อ่าเพราะฉะนั้น เราจึงมาแยกหน่อดีกว่านะครับผมเพื่อที่จะให้ลูกของเขา มีการเจริญเติบโตเร็วพอสมควรนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผม เราเคาะก่อนนะครับผมเพื่อที่จะให้ดินหลุดออกจากกระถางนะครับผม แล้วทีนี้ต้นนี้มันต้อง ถอดออกจากกระถางก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ง่ายต่อการดึงหน่อออกมานะครับผม วิธีนี้ก็ต้องระวังนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวถ้า เอาออกมาแล้วกระถางคว่ำเนี่ยจะทำให้ใบหักได้นะครับผมต้องทำระมัดระวังนิดนึงตอนนี้ก็ถือว่า ต้องฝืนนิดนึงนะครับผมเพราะว่า รากของน้องติดกับกระถางพอสมควรนะครับผมไม่ยอมออกเลย อ่าก็อาจจะต้องใช้แรงนิดหน่อยครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ต้นแม่ของเขา รากแข็งแรงดีแล้วนะครับผม อ่าครับ เริ่มออกมาแล้วนะครับเห็นไหมครับผม รากขาวจั๊วะเลยนะครับ โห โห ดูดิครับผม รากทะลุกระถางเลยนะครับ อ่า สุดยอดนะครับ เห็นไหมครับ ต้นลูกเยอะมาก ไม่ต้องห่วงครับผม ต้นนี้สีจัดสีดี สีติดชมพู <laughs> อ่า ก็ตอนนี้ก็พยายามเอาดินออกก่อนนะครับผม แล้วค่อย พยายามแกะออกมาทีละต้นแงะออกมาทีละต้นนะครับ อือหือ นะครับค่อยๆค่อยๆเคลียร์ไปนะครับผม ต้องใจเย็นๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรากต้นแม่ขาด งานยากงานยุ่งอีกครับ <laughs> นะครับแน่นเปี้ยเลยครับผม อันนี้คือรากนะครับผมโอ้โหสุดยอดมากเลย อือหือ อ่า อาจจะมีตัดคลิปบ้างนะครับผมเพราะว่า มันต้องใช้เวลานานพอสมควรเลย เห็นไหมครับ ยุ่งเหยิงมากเลยครับราก อ่าถ้ารีบ มันจะทำให้ต้นไม้ของเรา รากขาดได้นะครับ อือโอ้โห เดี๋ยว โอ้สุดยอดเลยนะครับผม <coughs> เห็นไหมครับวัสดุปลูกก็ถือว่าโอเคนะครับผม อ่าต้นนี้มีวัสดุปลูกอะไรบ้างครับผม เออ
ส่วนมากจะเป็นดินใบก้ามปูครับผม
อ่าดินใบก้ามปู แกลบใช่ไหมครับผมเป็นแกลบไม่เผา
ใช่ มีแกบผสมกาบมะพร้าวส
อ่า
สับ ไปด้วย
แกลบมะพร้าวสับนะครับผม อือ ก็หลักๆจะเป็นใบก้ามปูนะครับผมใบก้ามปูนี่ผมผ่ามาแล้วนะครับผมโดยใช้วิธีการเอาไปแช่น้ำก่อนนะครับผม เอาไปแช่น้ำแล้วก็เอามา บดๆนะครับผมแล้วก็เอามาเป็นวัสดุปลูกนะครับผมมันจะทำให้ อ่าใบก้ามปูเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าไง <laughs> ย่อยสลายดีกว่านะครับผมแล้วก็ต้นต้นไม้ของเราจะได้สารอาหารดีกว่านะครับ โดยรวมก็ถือว่า โตเร็วนะครับผมต้นไม้สี่เดือนนะครับเนี่ย ลูกของมันสี่เดือนส่วนต้นแม่น่าจะประมาณเกือบปีนะครับ ถ้าเป็น หนังจากจากวงก็นางสิบสองครับผม ลูกออกมาเยอะมาก แต่ไม่น่าจะถึงสิบสองครับ <laughs> น่าจะประมาณเจ็ดแปดต้น โอ้โห ดูครับผม ไม่ใช่ทำง่ายนะครับเพราะว่า มัน ลูกของเขาเกาะติดแม่ของเขาเลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นอะโลคาเซียนี่น่าจะสนุกนะครับเป็นการคุยไข่น่าจะสนุกมากเลยแต่ตอนนี้จะไม่มีไข่นะครับผม ต้นลูกของเขาจะออกมาจากต้นแม่ โอ้โห ดูครับผมขนาดใบเล็กๆนะครับผมติดชมพงชมพูเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดนี้ก็น่าจะ ประมาณ หลังผมลงคลิปไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับผมอาจจะได้จำหน่ายนะครับ ส่วนราคาก็ดูวันจำหน่ายอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูมุมไกลครับ สวยมากเลยนะครับผม ดูก้านของเขาครับ
อืม
สีชมพู สุดยอด
สีชมพูลงก้านเลยครับ
ชมพูลงก้านนะครับผม ถ้าซื้อต้นไม้ผมก็แนะนำว่าให้ซื้อต้นที่เป็นลายดีเลยนะครับผม อาจจะแพงกว่าลายธรรมดานิดนึง แต่เชื่อผมเถอะครับผม มันเจ็บแต่จบ <laughs> ซื้อครั้งเดียวครับ รอแป๊บนึงต้นไม้ก็สามารถแตกหน่อได้แล้วนะครับผม ประกายดาวก็อยู่ประมาณ หกเจ็ด เดือน แปด เดือนนะครับผม ก็สามารถแตกหน่อได้แล้ว แต่ก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของเราด้วยนะครับ ว่าเราเลี้ยงดูดีไหมนะครับผม อ่า ก็อาจจะมีตัดคลิปนะครับ เพราะว่า <laughs> มันทำยากนะครับผม <laughs> สุดยอดไปเลยนะครับ
อืม
ครับ อืมไม่ยอมออกเลยครับผม สงสัยรักแม่ เอากาใบออกมาจากไหนหรือว่าจะไหน
เอาเอาออก
อืม อืม อันไหนไม่ได้เราก็ต้องเอาตัดกาบใบทิ้งนะครับผม กาบใบไม่เป็นไร เพราะว่า ต้นไม้ต้นจำพวกเสน่ห์จันทร์มันมีใบใหม่ง่ายนะครับ ยอมเสียใบนิดหน่อยไม่เป็นไรครับผม เพราะว่าของผมผมก็ตัดใบทิ้งเรื่อยๆเหมือนกัน เพราะว่าการตัดใบ มันจะทำให้ต้นไม้มีหน่อเร็วด้วยนะครับ อือหือ เห็นไหมครับ ส่วนมีดนะครับผม ตัวนี้จะเป็นมีดแกะสลักนะครับ เพราะว่าถ้าเอามีดใหญ่กว่านี้มันจะยัดไม่เข้านะครับ โอ้โห คลิปนี้ถือว่า เป็นคลิปที่บาดเสียวพอสมควรนะครับ เห็นไหมครับ ต้นประมาณนี้ก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะครับผม เฉพาะต้นลูกนะครับ ถ้าต้นแม่ไม่ต้องพูดถึง ใหญ่มาก อ่า มันก็อาจจะยากแค่ต้นประมาณต้นแรกต้นสองนะครับผม เพราะว่าต้นไม้มันแนบสนิทกันมาก มันก็เลยทำให้ เราไม่สามารถแหย่เข้าไปได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเอาต้นแรกต้นสองออกเราก็รู้เหลี่ยมของต้นไม้แล้วนะครับผม อ่า เห็นไหมครับ อันนี้มีดไม่ใช่ไม่คมนะครับ เห็นไหมครับ ฝนมาอย่างดีนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ต้องใช้แรงในการงัดบ้างนะครับ อ่า นี่นะครับผม ได้ออกมาหนึ่งต้นแล้วนะครับ ต้นไม้สี่เดือนนะครับนี่ โห สี่เดือนถือว่าใหญ่มากพอสมควรเลย อ่า อีพ่ออีแม่เอ้ย ใหญ่เท่าไหร่ ก็ตลาดไซส์นี้น่าจะขายเป็นหมื่นขึ้นแล้วนะครับผม อืม เห็นไหมครับ อ่า หลังเอากระดาษมาหน่อย กระถางมาหน่อย กระถางดำ เออ กระถางขาวนี่แหละ <coughs> อ่า แล้วก็วางก่อนนะครับ <coughs> เห็นไหมครับ นี่ก็ลูกมันนะครับหน่อมันลูกมันนะครับเห็นเล็กๆเนี่ย โอ้โห
ตัดทิ้งไปเลย
สุดยอดเลย ใบตัดทิ้งได้นะครับผมอย่าไปซีเรียสครับ อืมเห็นไหมครับ แต่ถ้าใครเสียดายนะครับผมใบที่เราตัดทิ้งนี่นะครับ สามารถเอาไปแช่น้ำอยู่ในแจกันได้อยู่เป็นเดือนนะครับผม ดีไม่ดีรากออกมาเหมือนกันนะครับแต่ไม่สามารถขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับ อืม คลิปนี้นานหน่อยนะครับผม <laughs> ผมจะพยายามตัดให้น้อยมากที่สุดนะครับจะได้เห็นกรรมวิธีในการขยายพันธุ์ในการแยกหน่อนะครับเพราะว่า ต้นเสน่ห์จันทร์นะ มันเนี่ยครับผมตามที่เห็นสายแตกกอมัน แตกชิดมากนะครับผมไม่ใช่ตระกูลพวกโคโลคาเซีย ถ้าพวกตระกูลโคโลคาเซียเนี่ยมันเป็นไหลออกมาแตกข้างนอกนะครับตัวนั้นแยกง่ายมากนะครับแต่ถ้าเป็นตระกูลเสน่ห์จันทร์เนี่ย เวลาเราแยกเนี่ยเห็นไหมครับมันยากนะครับ โอ้โห อ่าเห็นไหมครับขนาดลูกก็ยังมีเริ่มมีหน่อแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยในลูกก็มีครับผมหน่อนะครับผมนี่แม่นบ่ แม่นหน่อบ่
ใช่ใช่แมนแมน
โอ้โห ถ้าเลี้ยงดีเห็นไหมครับผมขนาดเรายังไม่แยกออกจากต้นแม่เลยนะครับผม ลูกก็ยังมีหน่อแล้วกำไรมาอีกแล้วครับผม อ่า
โอ้ ตัดออกไปเลย
อ่าอันนี้กั้นไว้นะครับผม อึบอึบ
หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมกัน
<laughs> สุดยอดนะครับ ดูยาวๆเพื่อนๆกันไหมครับคลิปนี้ แก้เครียดไป ผมพยายามพากให้ยาวๆนะครับผม <laughs> รีบไม่ได้ครับผมรีบไม่ได้ต้นไม้ เดี๋ยวต้นไม้บอบช้ำนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย อ่า อันไหนคิดว่าหาเหลี่ยมหาลายไม่เจอก็เอาน้ำมาลดมาฉีดนะครับผม อ่า สุดยอดเลย อืม แล้วก็แซะครับแซะแล้วงัด อ่างัดนะครับผมงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดนะครับผม โอ้โห แต่จุๆนะครับผมของผมไม่มีนะครับ <laughs> จะสู่ขอก็รอถูกหวยก่อนนะครับผมเพราะว่าต้นไม้มันแพง ได้ต้นที่สองมาแล้วนะครับ แต่พิเศษของต้นนี้นะครับผมเห็นไหมครับโอ้โห มีหน่อด้วยนะครับผมมีหน่อด้วย สุดยอดไปเลย อ่า
อ๋อมีหนอทุกต้นเลยวะ
เห็นไหมครับ มีหน่อด้วยนะครับ
เอาไว้โดนหมด
อู้สุดจัด อ่า อันนี้น่าจะอบไหมครับ พี่
ครบครับ
อบนะครับ ผมต้องอบก่อน เพราะว่าต้นไม้มันจะชะงักนะครับ อ่า ก็ทาปูนแดงแล้วก็อบนะครับ โอ้โห สวยสุดยอด อือหือ อีพอยแม่เอ้ย งามเท่าไหร่ เห็นไหมครับผม พอต้นแรกต้นสองออกครับผม ต้นที่สามมันจะง่ายเองนะครับ อ่ะ
อันนี้ก็มีเนาะ
ต้นนี้ก็มีหน่อยนะครับ โอ้โห เห็นไหมครับ หน่อมาอีกแล้ว อ่า เห็นไหมครับ ตา ตาตัวนี้ครับผม ตาตรงนี้ก็เริ่มแตกแล้ว โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ สุดๆไปเลย อ่า ต้องบอกว่าชุดนี้อายุประมาณสี่เดือนนะครับ สี่เดือนก็ถือว่า โอ้ ผมว่าสี่เดือนโตมากเลยนะครับเนี่ย โตมากเลย โอ้โห อันนี้คือต้นที่สามนะครับ อ่า เราเก็บเข้าไป เบาๆนะครับ เบาๆ ต้นไม้แพง ต้นที่สี่ครับผม อึ๊บ เสียงก๊อกขึ้นมาเลยครับผม ต้องเบาๆนะครับผม เบาๆ เพราะว่าเดี๋ยวไปโดนหน่อนะครับ อึ๊บ อึ๊บ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด งัดทั้งงัด
โอ้โหน้อย
โอ้โห อันนี้ก็น้อยนะครับผม โอ้โห
ปล่อยนานเกินวะปกติ
แม่ลูกดกนะครับผม นางสิบสอง อ่า อันนี้ก็นี่ครับตาตาตา
นี่ตา
ตากำลังจะแตกหน่อนะครับ โอ้โห ยอดนะครับผม สุดยอดไปเลย อือหือ อันนี้หน่อที่สี่ อ่า นี่เป็นต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ อือหือ
โอ้อันนี้ก็น้อยแล้วโอ้โหลูกมีน้อยแล้ว
อ่า นะครับ อันนี้ก็ลูกก็มีน้อยแล้วนะครับ ป๊าด
ลังไปเติมน้ำไปนะขอก่อน
โอ้คลิปนี้จัดยาวๆนะครับผม มันจะตัดคลิปไม่ตัดแล้วนะครับผม ดูยาวๆกันไป โอ้โห ก็ถือว่าใช้เวลาในการงัดการแงะพอสมควรนะครับผม อืม ตอนแรกว่าจะตัดคลิปนะครับ ก็ตัดอันไหนที่ผมตกราวออกแล้วกัน <laughs> ซึบซึบโอ้โห อ่ะครับ คุณนะ อันนี้เห็นไหมครับ มีหน่อติดเกือบทุกต้นเลยนะครับ อันนี้ก็หน่อลูกของมันนะครับผม ขนาดเป็นลูกนะครับ ยังมีหน่อ อือหือ สุดๆไปเลย โอ้โห ถ้าเป็นคนก็ยังไม่ออก ถ้าเป็นคนก็คือยังไม่ออกครัวแล้วครับผม ได้ลูกแล้ว อือหือ อ่าต้นที่ห้าแล้วนะครับผมอันนี้ต้นที่หก อ่าอันนี้ต้นที่หกครับผมอันนี้เป็นต้น ออกมาใหม่นะครับผมต้นที่หก อย่างต้นนี้เขาขายกันก็ มีหลักพันแล้วนะครับผมหลักสองสามสี่พันห้าพันแล้วนะครับผม อ่าสุดยอดเลยนะครับผม ต้นที่ห้า อ่าจะเป็นต้นที่หกครับ สุดยอดนะครับแม่ลูกดก ก็จากที่ผมกะไว้ทีแรกนะครับผมประมาณหกเจ็ดแปดต้นก็อยู่ประมาณโอ้เดาถูกครับ แต่ทานนับนงนับหน่ออีกก็ถือว่าเพียบนะครับ เห็นไหมครับผมเท่าที่ผมบอกว่าถ้าซื้อต้นไม้ผมก็แนะนำว่าซื้อต้นไม้ที่แม่สวยไปเลยเห็นไหมครับ อ่าขนาดลูกต้นเล็กๆนะครับผมลายสีจัดจ้านมากเลย อ่า สุดยอดนะครับ ดูครับต้นแม่ครับผมถ้า
โอ้
ก็ยัง สามารถ เห็นไหมครับอีกเลยอีกต้นหนึ่งแม่นบ่
เมียน
เออเอาออกวะนี่
ออกตอนแรกว่าสินี่เรา หั่นแมงเนี่ย
อืม สีหันพร้อมเด้
<laughs> เออ
<laughs> โอ้โหครับ ก็นี่ครับจะเอาลูกออก ก็เดี๋ยวผมจะทำเหมือนจะได้มีสองคลิปต่อกันนะครับผมเพราะว่าตอนแรกมันจะแค่แยกหน่อ แต่ทีนี้พอเอาแม่ออกมานะครับผมปรากฏว่า สุดยอดนะครับ ข้อยาวมากนะครับผมในบางข้อ ข้อยาวจากนี่นะครับผม
อันนี้กันนี่ นี่
จากนี่เดี๋ยวคุณนะครับยาวมากนะครับผมยาวมากเลย โอ้ยสุดยอดนะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวเราทำ คลิปนี้เสร็จเดี๋ยวเราค่อยไปสับแยกเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะทำการแยกหน่ออย่างเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมจะแยกคลิปหน้าในการวิธีสับตาประกายดาวนะครับผม อ่าก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะทำแค่แยกหน่อแล้วก็มาปลูกตรงนี้นะครับผมว่าปลูกยังไงนะครับผมวัสดุปลูกก็ผมอธิบายไปข้างต้นแล้วนะครับว่ามี อ่าแกบเผานะครับดินใบก้ามปูนะครับผม เด็ดมะพร้าวสับแล้วก็
เด็ก
เพอร์ไลท์ด้วยนะครับผม แกบไม่ใช่แกบเผานะครับพูดผิดเป็นแกบที่ แกบไม่เผาแกบดิบแกบเก่าเลยนะครับผมอืม
เก็บเก่าเก็บเก่า
โอ้โหสุดยอดนะครับ สรุปประมาณหกเจ็ดต้น อืม อันนี้ก็คือ มัน ใหญ่มากมันยาวมากนะครับผมทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะครับ เพลงลูกทุ่งเข้ามาในหัวเลย ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อ อ่าครับผมหลังจากที่เราตัดแยกหน่อมานะครับผมคลิปนี้ก็คือต้องเอา รากของเขานะครับไปแช่กับน้ำนะครับผมตัวนี้น้ำจะเป็นน้ำที่ผสม บี วัน นะครับผม หรือว่าเป็นน้ำยาเร่งรากนั่นเองท่านใดมียี่ห้อไหนก็แล้วแต่จะถนัดในการใช้นะครับ ส่วนระยะเวลาในการแช่นะครับผมแนะนำอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เตรียมวัสดุปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า ส่วนอันนี้เป็นโคนต้นแม่มันนะครับผม โคนใหญ่พอสมควรตาก็เหลือเยอะอยู่นะครับ นี่ก็ปลูกได้เลย ส่วนวัสดุปลูกก็บอกไปหลายรอบแล้วนะครับผม เพอร์ไลท์ใบก้ามปูนะครับผม แล้วก็มะพร้าวสับ
พีทมอส
นะครับผม พีทมอสนะครับ ปลูกง่ายๆครับผม เห็นไหมครับ อ่า ทำให้ต้นอยู่ตรงมากที่สุดนะครับ จะได้ทรงตัวดีด้วย บอน้ำมาฉีดนะจ๊ะหน่อยให้มัน ดินแน่น
หลัง
อ่า มันจะทำให้ <coughs> ฉีดน้ำครับผมจะทำให้ดินเหนียวขึ้นแล้วก็ จะทำให้การทรงตัวของต้นไม้ง่ายขึ้นนะครับผมเวลาปลูก อืม อ่าครับผมเรียบร้อยแล้วหนึ่งต้นนะครับผมในเป็นเป็นต้นแม่ เห็นไหมครับผม โอ้โหชมพูแป๊ดเลย สุดยอดอลังการงานสร้าง อ่าอันนี้เป็นต้นลูกนะครับผม
ราก
นะครับ
รากเน่าลองตัดออก
นะครับอันนี้มีรากเน่าด้วยนะครับผมก็ตัดออกอืม ครับหลังจากนี้ก็ ทาปูนแดงนะครับ ก็ถ้าบางคน มันมือต้นลูกนี่ก็สามารถหันข้อได้อีกนะครับผม <laughs> แต่ก็เพื่อความ แข็งแรงตัวเร็วก็เดี๋ยวค่อยหั่นกันนะครับ อืม เมื่อกี้ต้นลูกเราตัดได้อยู่ประมาณ ห้าหก ต้นนะครับผมต้นใหญ่ห้าต้นและต้นเล็กน่าจะประมาณสองต้นเป็นเจ็ดต้นนะครับ เห็นไหมครับ <coughs> ครับทาปูนแดงนะครับผมทาปูนแดงทิ้งไว้ก็รอปูนแดงแห้ง ครับด้านล่างด้วยเออ ชึบชึบ อ่า อ่าสุดยอดเลยนะครับ
สดครับวันนี้ผักสด
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอ้
อืมรากเน่า
มีรากเน่าด้วยนะครับผม ไอ้รากเน่าเนี่ยต้องตัดออกนะครับผม อืม คลิปนี้น่าจะยาวพอสมควร <laughs> โอ้ย เน่าเยอะนะครับ อืม เพราะว่าถ้าไม่ตัดออกเดี๋ยวเดี๋ยวลามนะครับผม ลามขึ้นหัวมาแล้วก็ อาจมีผลกระทบต่อลำต้นได้นะครับ เพราะฉะนั้น ตัดออกดีที่สุดครับผม เพื่อความปลอดภัย ก็ตัดหลังจากตัดออกก็ต้องทาปูนแดงต่อนะครับผม อืม อันนี้เด้ปลายมันนี่เด้ฟังนี่ นี่เด้ข้างบนนี่เด้เน่าปะนี่นี่
อืม อืมอืม
นี่แอบ ตัดเลย
อืม
เห็นป่ะ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น อยู่หน้ากล้องนะตื่นเต้นครับผม
อืม
ลืมตัด <laughs> อ่า อ่า เห็นว่าลืมอีกแล้ว
อืม
โอ้ย
อืม
อืม อันนี้เป็นพระเอกของเราครับผม คลิปก่อนหน้านี้เงินไหลมาด่างขาวก็ ฟาดไปแล้ว สองสามหมื่นวิวนะครับผม ไม่กี่วัน ก็ถือว่าเป็นพระเอกนะครับผม เคนภูมิยังต้องอายนะครับ
โอ้โห <laughs>
อืม
โอ้มีหนอครับผม
อืม สุดยอดเลยนะครับผม โอ้ ความหล่ออาจจะไม่สู้เคนภูมินะครับผม แต่ฝีมือการทำไม้ เคนภูมิต้องคิดซ้ายนะครับผม อืม โอ้โห สุดยอดนะครับ สุดยอด อ่า ก็ประสบการณ์ของพี่คนนี้นะครับผม หลากหลายปีนะครับผม ทำประกายดาวมา ตั้งแต่ต้นที่ยังไม่มีราคานะครับผม จนตอนนี้ราคาพุ่งไป to the moon แล้วนะครับ อื้อหือ โอ้ คลิปนี้ถือว่า <laughs> เป็นคลิปที่ยาวพอสมควรนะครับผม ก็กราบขออภัยด้วย ท่านไหนต้องการรีก็รีได้นะครับผม แต่ ก็ถือว่า เป็นคลิปที่ ประทับตาประทับใจมากนะครับ อื้อหือ ส่วนคลิปนี้ผมจะแยกอยู่สองคลิปนะครับผม จะมีคลิปที่เป็นแยกหน่อนะครับผม แล้วก็จะมีคลิปที่ทำตา ซึ่งเดี๋ยวคลิปทำตานี่เดี๋ยวผมจะอัพลงอีกวันหนึ่งนะครับ จะแยกเป็นสองคลิปเพราะว่าเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวเกินไป อ่า เห็นไหมครับผม โอ้ ถาดนี้ก็ถือว่า ถ้านับเป็นทองก็ทองหนักสัก สามสี่ บาทนะครับผม ไม่งั้นก็ เกินนี้ก็ได้นะครับ <laughs> เพราะว่าเห็นไหมครับ สีชมพูแป๊ดเลย อืม
อ้าวเริ่มจาก
อ่า อันนี้ก็เป็นต้นลูกของเขานะครับผมใบเหลืองเราก็ตัดทิ้งไปเลย อ่าเพราะว่าถ้าใบเหลืองแล้วเราเอามาปลูกแล้วก็เข้าตู้อบนะครับผมเดี๋ยวใบมันจะเน่านะครับ เพราะฉะนั้นเราตัดทิ้งดีกว่าดีกว่าไปเน่าในตู้อบ
บาย
เดี๋ยวยากแกะออกมาทำความสะอาดใหม่อีกครับผมไม่คุ้มเราตัดออกแต่
หมู่บ้าน
เนิ่นๆดีกว่านะครับผม
มันคือ The First สี่เหรอพี่นะ
โอ้โห
เฟิร์สหนึ่งเดอะเฟิร์สหนึ่ง
เนี่ยเซิร์ฟเซิร์ฟไปนะ
อืม
พิมพ์อะไร The First อย่างงี้เหรอมันบ่ขึ้น
วักวักวักหนึ่ง
อ่าโอเคครับผม
บักเลย
ก็ปลูกไปได้แล้วหนึ่งต้นสองต้นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่
บ่ขึ้น
นะครับ ก็ ยัดเข้าไปง่ายๆนะครับผมยังไงมันก็รอดชัวร์แล้วนะครับ ถามว่า รากเยอะขนาดนี้ไม่ต้องอบได้ไหม ผมตอบตรงๆเลยนะครับไม่อบก็ได้นะครับผมแต่ถ้าอบก็รอดเร็วกว่า อ่า อืมเห็นไหมครับผม
อันนี้อันนี้ first หนึ่งเหรอ
อย่างต้นนี้นะครับผม ถามว่าไม่อบก็รอดนะครับผมแต่ถ้าไม่อบนะครับผมเดี๋ยวใบพวกนี้มันจะเฉานะครับผมเพราะว่า อ่าต้นไม้มันโดนตัดมาใหม่ๆมันจะเกิดการชะงักนะครับ เราต้องอบเพื่อที่จะให้ต้นไม้ของเราใบพวกนี้ไม่ชะงักอ่าไม่ใช่ไม่ชะงักสิไม่ให้มันสูญเสียความชื้นนะครับผม ต้นไม้ของเราจะได้ใบเต่งตึงอยู่ตลอดเวลานะครับ อืม โอ้ครับผม ว่าทำง่ายอยู่นะครับผม ก่อนระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอปลูกให้มันหมดก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมาถ่ายขั้นตอนต่อไปให้นะครับผม อ่า หลังจากเราปลูกเสร็จนะครับ ก่อนเอาเข้าตู้อบเราก็รดน้ำก่อนนะครับผมเพื่อที่จะให้ดินชุ่มชื้นนะครับผม อ่า พอเทน้ำเสร็จก็ทิ้งไว้สักครู่นะครับเพื่อที่จะให้ ดินให้มันหมาดๆพอสมควรนะครับผมเพราะว่าถ้าชื้นไปเลยเดี๋ยวมันจะ มีโอกาสทำให้เน่าได้นะครับ การเข้าตู้อบไม่ต้องให้ ดินชุ่มมากนะครับก็อาศัยการ ระบบปิดนะครับ ก็ถือว่าทำไม่ยากไม่ง่ายนะครับผม อืม ง่ายๆครับผมขั้นตอนนี้เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปครับ อ่าโอเคครับผมขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็คือเอามาเข้าตู้อบนะครับผมตู้อบตู้นี้ก็เป็นตู้อบที่ทำขึ้นมาง่ายๆครับผม ดี ไอ วาย อ่าเห็นไหมครับ การวางก็ ไม่ต้องวางให้มันชิดกันมากนะครับผมเพื่อที่จะให้ใบไม่ชนกันนะครับ ถามว่าวางให้ใบชนกันได้ไหมก็ได้นะครับผมแต่เพื่อความสวยงามก็ไม่ต้องชิดกันมากนะครับเพราะว่า ต้นไม้ของเราก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ อืมเห็นไหมครับผม ก็วางง่ายๆครับผม ตู้อบของเราก็ห่อด้วยพลาสติกง่ายๆนะครับทำมาจากโครง พี วี ซี แล้วก็ เอาทรายมาวางข้างล่างนะครับผมเพื่อที่จะให้เก็บความชื้นนะครับ ถ้ามันเป็นน้ำเลยมันก็จะไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมให้มันเป็น ทรายดีกว่า เห็นไหมครับ ถามว่าทำยากไหม มันก็ไม่ได้ยากนะครับผมในการ แยกหน่อประกายดาวแต่ก็ ไม่ได้ง่ายสิ่งที่สำคัญคือ เราอย่ารีบร้อนนะครับผมให้ใช้เวลามากที่สุด เพื่อที่จะให้หน่อออกมาสมบูรณ์มากที่สุดนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝากติดตามฝาก ซับสไครบ์ ได้นะครับผม อาจจะยาวหน่อยแต่ก็คุ้มค่าแน่นอนครับขอบคุณมากครับ
ไปนี่เขา